สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อยนะครับเมือง
สวัสดีครับพี่เคสวัสดีครับพี่น้องนักมวยครับ
น้อยบ้านโป่งนะครับไม่ใช่น้อยเมืองนนท์น้อยเมืองนนท์นี่อยู่จิตอตกนะฮะแต่ว่าได้ข่าวว่าเดือนหน้านี่ย้ายมาทอแล้ว
ครับผมเขาอยู่ ใช่ได้ข่าวมา
พี่น้อยไม่ได้มาด้วยผมนี่น่าจะเหงาหน่อย
ครับ อ่า
ทีนี้ใกล้บ้านผมหน่อยถ้าทอ
สบายเลย
เดือนหน้าของจิตเมืองนนท์ก็เอ้ยไม่ใช่จิตเมืองนนท์บริวีไทยที่ทอประมาณวันที่11 อ่ะวันนี้มาดูที่นี่ก่อนมวยมันสนั่นเมืองประจำวันที่
ครับ
16 วันนี้หวยออกอย่าลืมนะวันนี้รวยรวยขอให้รวยทุกคนวันนี้ถูกหวยได้มวย มวยก็เสียหวยก็เสียแต่วันนี้มวยต้องได้หวยต้องได้แน่นอน
ลุ้นมวยก่อนแล้วมาลุ้นมวยต่อ
อ่ะวันนี้เอามวยรักมวยชอบไปน้อยเอาจับไปนะไป4คู่เลยวันนี้ทีวีสัก
วันนี้สี่คู่
2ด้านล่างสัก 2 อ่ะชอบคู่ไหนมั่งเอาว่ากันมาเลย
โอเคครับได้ครับเตรียมมา คู่แรกเลย
คู่แรกเลยเหรอยกมงคลกับยอดภูผา
ผมชอบมงคล ครับผมจัดจ้านกว่าอยู่
จัดจ้านนะแต่ว่ายอดภูผานี่ก็สูงยาวนะ
ครับ เช็คกันเดิน ฝรั่งสู้ดีนะสู้ดีแต่เขา
คลุงเพลง
การพันมวยเขายังเสียเปรียบ
คือ ยืนมวยยังไม่แน่นยังไม่แน่นพี่น้อยก็เลือกที่ยกมงคลก่อนอ่ะ
ใช่ใช่ ยกมงคลครับผม
มวยทีวีตัวนึง
อีกตัวหนึ่งก็จะชอบความ เขี้ยวความแรงของจิ๊กซอว์
ตื้อไม่เลิก
ชอบจังหวะคล่องใน
ตื้อไม่เลิกเจอใครไม่เคยได้เปรียบ
ครับผม ไม่เคยได้เปรียบธรรมชาติอยู่แล้ว
วันนี้ก็เสียเปรียบ แต่คู่ที่ผมบอกว่าสนุกนะ
ครับผม
ไอ้นุกก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน
ใช่นี่จะพลิ้วกว่า
ไอ้นุกก็เหนือธรณีก็เดินบู๊เดินชนก่อน
แต่จิ๊กซอว์เวลาถ้าเกาะได้ผมว่าวงในมันจะเหนียว
จิ๊กซอว์นี่ก็เดินไม่หยุดเมื่อ
ครับผม
จะหยุดต่อเมื่อหมอจับแตก
ใช่
วันนี้มีโอกาสแตกไหมจิ๊กซอว์เนี่ย
ครับผม ก็คิดก็เป็นไปได้แต่บางทีผมคิดว่าไม่มันคงยากหน่อย
ขออนุญาตนะ
ครับผมเพราะว่าการ
พี่น้อยก็เลยเลือกไปทางจิ๊กซอว์นะ
ครับผม
มวยทีวีก็หยกมงคลกับจิ๊กซอว์2ตัวอ่ะด้านล่างหน่อยด้านล่างทางไอ้ปลายทีวีหน่อย
ครับผม อีกสองคนก็อีกคนแรกก็ยังชอบที่นพเก้านะครับ
นพเก้านี่เป็นทหารไหม
ครับ ซ้อมค่ายทหาร
สองค่ายทหารนะ
ไม่ผ่านให้ไปซ้อมดูว่าจะได้เปรียบ
สูงยาวเขาแหลมนะ
ครับผมใช่
เจอกับเจนพบวันนี้
เจพบก็ซ้อมอยู่มอประจำบึงนะครับผม
ก็ สวนทางกันเลยมาคนละที่เลยพี่น้อยออกไปที่นพเก้า
ครับผม ใช่ ก็เป็นนพเก้าครับ
คู่เอกนี่ผมปิดก็เลยผมพี่น้อยต้องเลือก
อ่า ครับผม
โอ้นี่เลือกมวยพี่ฝ่าย2ตัวแล้วนี่
ครับผม
พี่น้อยก็ออกที่กัปตันทีม
ใช่ครับ
วันนี้ลูกตื้อลูกทนถือว่าสภาพร่างกาย
ช่วงนี้ขาขึ้น
ขาขึ้นนะ
ชนะมาตลอด
ขาขึ้นหน้าผากหรือขาขึ้นอะไร
ครับผม ฟอร์มกำลังดี
พร้อมนะไม่ใช่ขาขึ้นหน้าผากนะ
ครับผม ครับผม
หยกมงคลจิ๊กซอว์นพเก้า
แล้วก็
แล้วก็กัปตันทีมนี่คือ
กัปตันที ครับในเก้า
มวยรักมวยชอบของพี่น้อยบ้านโป่งเช้านี้นะครับอ้าวน้ำพริกช่วงนี้เป็นไงบอกทางบ้านน้ำพริกตาแดง
ครับ พี่ก็ ขายดีครับก็ได้พี่เคช่วยโปรโมทตอนนี้ก็
นี่ น้ำพริกตาแดงขุนนนท์นะถือว่าโอเคนะอ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยวันนี้
ครับผม ครับผม ก็ฝากไว้นะครับเบอร์ 0630935952 ครับ
นี่ครับ
ติดต่อได้นะครับผม
อ่ะดูเหนือธรณีหน่อยขอบคุณไหมนะเหนือธรณีมาแล้วเหนือธรณีจ้าง
ครับผมครับสวัสดีครับ ลูกมา
ดูเหนือธรณีเลยครับเหนือธรณีเหลืออยู่จุด8นะนิดหน่อยครับ
นิดเดียวนิดเดียวลูก
โทษ เอาเลย
ไป 11.9
เรียบร้อย
กลับบ้านได้เลย
โอเคผ่านเรียบร้อยไป อ่ะมาดูน้ำหนักเช้านี้นะผลสรุปชั่งน้ำหนักเช้านี้นะครับคู่แรกนี่ก็ศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม 67 อย่าลืมนะวันนี้ซื้อหวยรวยเบอร์ด้วยนะวันนี้ ต้องถูกกันบ้างนะวันนี้โดนมาเยอะแล้วคู่แรกนี่ยกมงคลครับ อ่ะมาเลยเจนพบมาเลยเอา
เจ็ดพกมาลูกมา
ขึ้นเลยมาพี่ถึงฮะมา พี่ถึงฮะเอาขึ้นเลย ช่วยเรามาหากิน อะไรมองไม่เห็นน้อย
133.7ไป
โอ้โหม้วนเดียวเลยเว้ยไอ้เจ็ดเอาโอเค ไปเรียบร้อยครับ คู่แรกนี่ยกมงคลครับ108ก็เช้ามา 107.7 ส่วนยอดภูผามา 109.7 ลดไปจุด7ผ่านคู่ที่2นี่เพชรเอเชีย124 มา 123.7 น้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยมา 124.2 ลดจุด2ส่วนเพชรเอเชียนี่ไม่รู้หายไปไหนนะเพชรเอเชียเนี่ยนะไฟเตอร์มวยไทยเนี่ยอยู่สองช่วงพิชัยเสียตูนี่ยังไม่เห็นเลยไม่
เพชรทวีชัย
ไอ้เพชรทวีชัยอ๋อเดี๋ยวกำลังจะมาชั่งนะเจอดอกไม้ไฟครับดอกไม้ไฟเมื่อเช้ามา 107.4 ลด 1.4 ยังไม่ผ่านส่วนคู่เอกจิ๊กซอว์ผ่านเรียบร้อย 102 เหนือธรณีกิจเมืองนนท์มา 112.8 ลดไปจุด8ผ่านครับคู่5ครับเพชรสิงห์ชัยครับเพชรสิงห์ชัย38 กิโลมา 37.9 เด่นมีชัยมา 38.1 ไกรฤทธิ์ 114.2 ขายไปจุด8ยอดกิติมา 116.2 ลด 1.2 ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณจุด9แต่คู่ที่7ครับนพเก้า134 มา 135.9 ลด 1.9 ยังไม่ผ่านเจนพบผ่านไปเรียบร้อยครับมา 135.9 ลด 1.9 ผ่านไปร้อยคู่เอกคู่ที่2ครับอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่ 117 มาพอดีส่วนกัปตันทีมก็เมื่อเช้ามา 118.7 ลดไปจุด7ผ่านเรียบร้อยอ้าวมาดูนี่มาแล้วเพชรทวีชัยนี่คน ตั้งแต่เช้ายังไม่เจอตาชั่งเลย นี่น่าสงสัยน่าจะเกินอยู่หลายนะ ไปวิ่งเนี่ย
ขาดแล้วเนี่ย
อ่านโทษ
ลดมาสิครับ106
เอา 106ฉลุยผ่าน
105.9
เห็นไหม
โอเค เรียบร้อยแล้วผ่าน
105.9เพชรทวีชัย
ผ่านเอา คู่แรกนี่พี่น้อยออกไปที่ยกมงคลนะคู่ที่สองระหว่างเพชรเอเชียกับน้ำตาเดือด ผมดูว่าวันนี้เพชรเอเชียสภาพร่างกายวันนี้น้ำตาเดือดเนี่ยไปบวชมันหลายเดือนนะแต่สภาพร่างกายดูแล้วว่าเช้าเนื้อตัวไม่ดีผมยังชอบเพชรเอเชียส่วนคู่รองนี่ดอกเพชรทวีชัยกับดอกไม้ไฟเนี่ยคู่นี้คู่ขี้สูสีนะต้นคู่นี้เบียดแน่นอนว่าพลิก 4-5 นะต้นผมยังรู้ว่าเพชรทวีชัยน่าจะ ไปก่อนนะผมยังชอบไปเพชรทวีชัยสำหรับคู่รองส่วนคู่เอกก็ตามพี่น้อยไปแล้วกันนะฮะผมก็ชอบ2ตัวนี้เพชรเอเชียกับเพชรทวีชัย2ตัวนะส่วนที่คู่อื่นก็ตามพี่น้อย
เหลือตัวเดียว
บ้านโป่งไปแล้วกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับศึกมวยไทยพลังใหม่ในเช้านี้ลาไปก่อนวันนี้อย่าลืมนะหวยรวยเบอร์ถูกแน่นอนนะครับ
คู่เหลือคู่ เหลือคู่เดียว ใช่นั้นผ่านครับนะ เหลือยอดจุติครับมันมาเกิน 1.2 นี่นะ